โอ้โหแค่ชื่อเพลงมาก็ ชื่อเพลงจัดเบียร์จัดเมียกอฟฟูเฟ็ดเฟ่ แค่แค่ชื่อเพลงก็ฮารอมกับกูแล้วก็เว้ย อ่ะ ก็เพื่อนกันลองฟังของกันดูแล้วกันนะ เล่าให้ฟังเล็กน้อยนะฮะ พอดี กอฟฟูกอฟฟูเฟ็ดเฟ่ มันทักมาบอกว่า เฮ้ย ฟังเพลงกูหน่อยดิ ผมก็แบบ ฟังเพลงอะไรวะ มันบอกมันทำเพลง แล้วก็อ๋อฟังเพลงเพลงมึงใช่ไหมทำเพลงทำเล่นๆหรือว่าไง ไอ้ก๊อฟบอกไม่เล่นเว้ย มันบอกว่ากูทำจริงจังเลย ทำแบบ ต้องการ เป็นนักร้องเลยเป็นศิลปินเลย เชี่ย เซอร์ไพรส์นะ คือ ไอ้ก๊อฟเนี่ยโดยธรรมชาติตอนทำเฟสเฟ่เนี่ย มันจะเป็นเพื่อนที่ถนัดกับการอยู่ข้างหลัง เป็นคนกำกับเป็นคนเขียนบทอะไรเงี้ยจะไม่ ถนัดในการเล่นอยู่ข้างหน้านะเราก็เห็นเห็นกันอยู่ เออแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อว่าคนอย่างไอ้เคียก๊อฟเนี่ยนะ มันจะมาเป็นนักดนตรี จะเป็นนักร้องเลยเหรอ เออแล้วมันบอกว่าลองฟังเพลงมันหน่อยละกัน อ่าเกินก่อนเกินก่อนฟังก็แล้วกันก็คือ หลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ฟังเพลงแล้ว ก็สองเหตุผลหลักๆกันเนาะเหตุผลแรกก็คือ ด้วยวัย เออด้วยวัยก็ จะสี่สิบแล้วอ่ะไม่ได้ มีเวลามานั่งฟังเพลง ไม่ใช่เหมือนช่วงวัยรุ่นนะเนาะตอนนั้นฟังเพลงเยอะเพราะว่าวัยรุ่นมันก็กำลังให้ความสำคัญกับอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็อยากฟังเพลงอยากพลุ่งพล่านทางด้านอารมณ์พอโตขึ้นกระทงทำงานทำงานแล้วก็เพลงเพลงก็ไม่ค่อยได้ตามแล้ว เหตุผลที่สองก็คือพอรับอิสลามแล้วก็การฟังเพลงเนี่ย มันก็ อาจจะไม่ ถูกหลักสักทีเดียวแต่ว่า เรื่องวัยมีผลมากกว่าสารภาพกันตรงๆอืมแค่เรื่องวัยก็ เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผมแม่งไม่ได้ตามเพลงเลยก็เลยไม่รู้ว่า ดนตรีตอนนี้อุตสาหกรรมดนตรีตอนนี้เขา เขาเป็นแนวไหนวะเออดนตรีเขาไปถึงไหนกันแล้ววะไม่รู้เรื่องเลยเออเหมือนคนแก่ๆคนนึงไปแล้ว โอเคเออก็ไม่รู้นะก๊อฟนะกูก็ลองฟังให้มึงแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเออกูจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่า โอ้โหแค่ชื่อเพลงมาก็ ชื่อเพลงจัดเบียร์จัดเมียกอฟฟูเฟ็ดเฟ่ แค่แค่ชื่อเพลงก็ฮารอมกับกูแล้วก็เว้ย อ่ะ ก็เพื่อนกันลองฟังของกันดูแล้วกันนะ เสียงเปิดขวดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อจัดเบียร์จัดเมียจัดเบียร์น่าจะเป็นคอนเซปต์แล้วก็เสียงเปิดกระป๋อง หืม อี ดี เอ็ม เหรอ แต่มัน มาดูไทยๆปะ
จัดเบียร์กลับบ้านไปจัดเมียเอาให้เพลียเอาให้เพลียเอาให้เอาให้เอาให้เพลียจัดเบียร์กลับบ้านไปจัดเมีย
จัดเมีย กลับบ้านไปจัดเมีย
เอาให้เพลียเอาให้เพลียเอาให้เอาให้เอาให้เพลียจัดเบียร์กลับบ้านไปจัดเมีย
จัดเบียร์กลับบ้านไปจัดเมียเอาให้เพลียอย่างเงี้ยเหรอ
เอาให้เพลียเอาให้เพลียเอาให้
แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่คือแนวอะไรอ่ะ นี่คือแนวอะไรวะก๊อฟ มันดู แดนแดนป่ะวะโอเคยังยังยังไม่สรุปแล้วกันฟังฟังฟังไปก่อนฟังไปก่อน
เอาให้เพลียจัดเบียร์กลับบ้านไปจัดเมียเอาให้เพลียเอาให้เพลียเอาให้เอาให้เอาให้เพลีย
อืมไทยสไตล์นะ ไทยสไตล์เสร็จ ไอ้ที่มันมาแนวนี้ได้ไงวะ เชี่ยก๊อฟ มันมาแนวนี้ได้ไงวะ มัน อี ดี เอ็ม ไหมเราก็ไม่เก่งเรื่องการวิเคราะห์วิจารณ์เพลงอะนะแต่มันก็ไม่ออกแนว อี ดี เอ็ม ป่ะวะ มันก็แบบ ไทยๆอ่ะไทยสไตล์อ่ะแดนแดนป่ะวะแดนแดนไทยอ่ะ เออ อ่า
กลับบ้านไปจัดเมีย จัดเบียร์กลับบ้านไปจัดเมีย
อ่า
เอาให้เพลียเอาให้เพลียเอาให้เอาให้เอาให้เพลียจัดเบียร์กลับบ้านไปจัดเมียเอาให้เพลียเอาให้เพลียเอาให้เอาให้เอาให้เพลีย
มันเหมือนแดนแดนอ่ะ ดนตรีแดนซ์มันก็จะมี ท่อนมีเมโลดี้ที่แบบ ติดหูง่ายๆเพื่อที่จะ หาจังหวะเต้นง่ายๆใช่ปะ เชี่ยแต่สำคัญสุดคือ เชี่ยมาเล่นแนวนี้ได้ไงวะ
จัดเบียร์กลับบ้านไปจัดเมียเอาให้เพลียเอาให้เพลียเอาให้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  เมีย ไอ้ กลับบ้านไปจัดเมีย
ไอ้เหี้ยมันบุกตลาดแว้นป่าวะ เฮ้ยจริงเหรอ จบแล้ว เพลงจัดเบียร์จัดเมียสองนาทีสิบสามวินาที เชี่ยกูงงว่ะ โอเคสตันอยู่ คือเล่นแนว เนี้ย เข้าใจได้ รู้ว่ามันโอเคแดนแดนมันคืออะไรแล้วก็พอเคยผ่านหูมาบ้าง เฮีย แต่ไอ้ก๊อฟ มึงมาแนวนี้ได้ไงวะ <laughs> เฮ้ยมาแนวนี้ได้ไงอ่ะ เออคือ เล่าให้ฟังแบบนี้นะ โอ้ยอีกก่อนนะเชี่ยคาดไม่ถึงเลยว่ะ คือก่อนจะฟังอ่ะ ก็ไม่แน่ใจไว้ว่าไอ้ไอ้ก๊อฟมันจะมาทางไหนเพราะว่า ก็ไม่รู้นะว่ารสนิยมทางดนตรีตอนนี้มันขยับไปตรงไหนละแต่ว่าไอ้ก๊อฟเนี่ย เล่าให้ฟังว่ามันเป็นคนที่ ฟังเพลงเยอะมากเออเฟ็ดเฟ่เนี่ยคือกลุ่มคนฟังเพลงเลยนะเป็นคนฟังเพลงเลยเราเราเราโตมากับ วัฒนธรรมการฟังเพลง มากๆอ่ะกลุ่มเฟ็ดเฟ่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สองกลุ่มหลักๆคือจะเป็นสายดำเฟ็ดเฟ่เนี่ยมีสายดำกับสายแบบ สายขาวแล้วกันอีกฝั่งหนึ่งไอ้สายดำเนี่ยมันจะคือมันก็จะคือผม ไอ้ตั้มไอ้ต้าไอ้ยัดอันนี้มาจากโรงเรียนเดียวกันเออลงมาลงจากโรงเรียนมัธยมเดียวกันก็เลยโตมาด้วยกันหัดฟังเพลงมาด้วยกันตั้งวงดนตรีมาด้วยกันมันก็จะเป็นแนวอ่าอ่าต้น สองพัน มันก็ ช่วงนั้นโตมากับ nu metal ใช่ป่ะ Limp Bizkit Korn Slipknot Drowning Pool พี โอ ดี อ่า Linkin Park อะไรแบบนั้นอ่าก็เริ่มเริ่มหัดฟังมาหลังจากนั้นก็ ดนตรีมันก็เหวี่ยงมาเป็นพังที่เป็น mainstream ใช่ป่ะเป็นพัง อ่า Blink หนึ่งแปดสอง Sum สี่สิบเอ็ด อ่า New Found Glory อะไรก็ตามแต่ เนี่ยพวกผมเนี่ยมันจะมาตั้งวงดนตรีกันแล้วเล่นกันประมาณพัง แล้วก็จากแนวพังเขาก็จะ ไฮบริดขึ้นมาเป็น emo มาเป็น screamo ฮะกระแสหลัก ทีนี้ พวกผมเนี่ยก็จะฟังกันมาแนวนี้สายดำ dark dark ใส่เสื้อวงคนที่มีรอยสักเออ แล้วก็มาเจอไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟที่มหาลัยรู้จักกับมันที่มหาลัยมันก็เป็นคนสนใจเพลงเหมือนกันแล้วช่วงที่รู้จักกันเนี่ยมันช่วงนั้นน่ะ มันมีดนตรีอีกทางฝั่งหนึ่งที่ที่ก็ ประเทศไทยก็เริ่มนิยมก็คือพวกอินดี้พวก Britpop garage band วงสไตล์อังกฤษอะ The Strokes อ่ อะไรอารมณ์นั้นอ่ะ แล้วไอ้ก๊อฟเนี่ย โดยรากฐานพวกเรารู้จักมันกับการที่มันเป็นคนฟังเพลง Britpop นะ เออมันฟังเพลง Britpop นะ แล้วก็ฟังหนักด้วยไอ้ก๊อฟเนี่ยเป็นคนฟังเพลงที่ ที่ลงลึก ฟังแล้ววิเคราะห์วิจารณ์ ช่วงที่เรียนด้วยกันมาช่วงที่ทำงานด้วยกันมาเราจะรู้ว่าไอ้ก๊อฟนี่วนเวียนอยู่กับเรื่องดนตรี เลิกงานทำงานด้วยกันเนี่ยก็ไปงานดนตรีมั่งสะสมแผ่นเสียงมั่งอะไรของมันอ่ะเราก็เห็นมันอยู่ออกจากเฟสเฟ่ไปก็รู้ไปทำงานเรื่องของเพลงเป็นครีเอทีฟค่ายเพลงแค่เออชีวิตมันก็วนๆอยู่กับเรื่องดนตรี แต่เหี้ย มึงดูแบบ เป็นคนฟังเพลงหัวนอกมากอ่ะ เฮ้ยเราไม่ได้เหยียดนะเว้ยแต่แบบแค่คาดไม่ถึงว่าสุดท้ายแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยก๊อฟมึงมึงเริ่มทำดนตรี ด้วยการทำเพลงแดนซ์เหรอแดนแดน แดนแดนไทยๆอย่างนี้เออ มันก็ช็อกก็ช็อกดีนะ เหี้ยจริงเหรอวะ มันไปมันไปเจออะไรวะนึกไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังอีกเพลงหนึ่ง ก็เผื่อว่าจัดเบียร์จัดเมียจะเป็น อ่าแค่ซิงเกิลสนุกสนุกแล้วก็ อีกเพลงหนึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ลองฟังอีกเพลงดิมันเป็นแนวอะไร ชื่อโอ้โหปี้ชายที่แสนดี ตะกี้ออกแดนแดนนะเออคำจำกัดความผมมันดูแดนแดนอะ ไม่รู้ว่าเรียกแนวถูกหรือเปล่า เพลงที่สองอ่ะลองดูไอ้ก๊อฟมันจะเล่นอะไรถ้ามึงเล่นแนวเดิมก็คือมึงมาทางนี้ละ ปี้ชายที่แสนดีเพลงที่สอง